ความดีทำไปมันไม่สูญเปล่า ในหลวงคะ
ขอให้หนูเป็นเด็กดีนะได้เรียน
ก็เลยลองเขียนจดหมายดูเพื่อให้กำลังใจพระองค์ ตอนนั้นก็ยังไม่ได้อินอะไรมาก แต่แค่ด้วยความเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่ สงสารเห็นใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าในหลวงเนี่ย ท่านอายุมากกว่าพ่อหนูปีนึงแล้วหนูรู้สึกแบบ หนูเห็นใจอะค่ะ ที่คนแบบอายุขนาดนี้ต้องมารับมือกับสถานการณ์อะไรก็ไม่รู้มากมายอะไรเงี้ยค่ะ หนูก็เลยเขียนจดหมายแล้วก็ยื่นให้พระองค์ค่ะ แต่ก็ไม่คิดว่าพระองค์จะอ่าน ไปเป็นจิตอาสาที่นครปฐม แล้วก็ ในหลวงกับพระราชินีท่านก็เสด็จมาแล้วท่านจำหนูได้ค่ะ ก็เลยเป็นจุดที่แบบ ที่หนูก็ตกใจเหมือนกันไม่คิดว่าท่านจะจำได้ค่ะ จดหมายเขียนว่า คุณพ่อคุณแม่หนูหนีตายมาจากประเทศจีนนะคะ มาพึ่งบารมีของในหลวงรัชกาลที่ 9 หนูกับครอบครัวก็รักสถาบันพระมหากษัตริย์เพราะท่านก็มีบุญคุณกับหนู แล้วทุกวันนี้หนูก็พยายามทำแต่ความดีค่ะ ก็ขอคุณงามความดีทั้งหมด ก็ขอให้ในหลวงสุขภาพแข็งแรงอะไรประมาณนี้ค่ะ ท่านบอกว่าจดหมายฉบับนั้นให้กำลังใจเรา เรา เก็บไว้บนโต๊ะทำงานในห้องนอน เราอ่านแล้วเรามีกำลังใจ ท่านก็ขอบใจอะค่ะจริง